สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จ่าป้อพาท่านผู้ชมทางบ้านเดินทางมาหาน้าหนุ่ยฝันแม่นค่ะน้าหนุ่ยนี่เพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันว่าผีตานีมาดึงขาบอกเลขค่ะถูกเลขนี่สองงวดซ้อนแล้วค่ะท่านผู้ชมน้าหนุ่ยเพิ่นก็เลิกงานพอดีเนาะค่ะเนาะจ่าป้อก็เลยมาติดตามพอดีเนาะค่ะก็เห็นพอดีก็ลัดทางกันพอดีเนาะน้าหนุ่ยเนาะค่ะสวัสดีค่ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันได้ยินว่าน้าหนุ่ยฝันอีกแล้วฝันว่าจั่งใดน้าหนุ่ย
อ๋อฝันว่ามาเขย่าขาครับ
โอ
ผีตานีมาเขย่าขาบอกเลขครับผม
้ ฝันเห็นผีตานีอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมาเขย่าขาบอกเลขเนาะค่ะเนาะก่อนที่น้าหนุ่ยเพิ่นสิฝันนี่เว้าเรื่องราวแต่ก่อนให้ฟังก่อนเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับ
น้าหนุ่ยนี่ไปเอาใบตองกล้วยแม่นบ่ก่อนหน้านั้น
ครับ จะเอาใบตองกล้วยมาห่อหมกนะครับ
โอ
ห่อห้มก ก็เลยไปตัดเอาไม่ได้ขอ
อื
ตกตอนคืนเขาก็มาหา
ม โอ
ก็บอกไปข้อก่อนค่อย
ค่อยเอา
ครับผมค่อยเอา
หลังจากนั้นก็ฝันเห็นตานีมาเรื่อยๆเลย
ไม่ได้ขอ ครับผมก็ก็ฝันอยู่เรื่อยๆครับผม
โอ้ฝันอยู่เรื่อยๆก็ได้โชคอยู่เรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้าหนุ่ยเพิ่นก็ซื้อบ่ค่อยหลายตามกำลังเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับ ครับ
น้าหนุ่ยนี่เพิ่นเป็นชายอิสระชายโสดค่ะท่านผู้ชมก็ฝันเห็นตานีก็บ่แน่เนาะน้าหนุ่ยเพิ่นก็อาจสิถูกชะตาเนาะ
ครับ
มารอบนี้ก็มาบอกเลขน้าหนุ่ยบ่
ครับมาบอกเลขครับผม
มาดึงขาบ่น้าหนุ่ย
มามาเขย่าขาเลยครับ
โอ
เข้ย่าขาบอกเลข
โอ้มาเขย่าขาบอกเลขสามตัวเด็ดๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
สิเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมรับฟังกับน้าหนุ่ยพร้อมกันค่ะให้น้าหนุ่ยเว้าให้เราฟังค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนาหน่อย
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นจั่งใดแท้คือเงียบคักแท้ครับ
มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้ว
ครับผมทำงานทำงานมาก็เมื่อยครับกินข้าวแล้วก็นอน
มัน อืม
ตกเที่ยงคืนมามาเขย่าขายแล้วครับ
ตกเที่ยงคืนนี่มาเลยบ่ครับ
มาอีกแล้วครับ
โอ้มาลักษณะแนวใดบาดนี้
มา ใส่ชุดสีเหลืองเลยครับ
สีเหลืองบ่ครับบาดนี้
มาชุดสีเหลืองเลย
โอ้
ผมยาวมาเลยครับ
ผมยาวปึกๆมาเลย
ครับผม มาเขย่าขา
อืม ครับขาข้างไหนล่ะครับนี่
อ๋อ ทั้งสองข้างเลยครับ
โอ้เขย่าสองข้างเลยเนาะ
ครับผม
อืม
มาเขย่าขาบอกตื่นตื่นตื่น
ครับ
บอกจะบอกหวยให้ครับผม
จะบอกหวยให้เนาะ
ครับผม
โอ้แต่ก็เข้ามาสองงวดได้ผีตานี่นี่เนาะ
เข้ามาสองงวดแล้วครับ
ครับผมเข้ามาแล้ว
งวดงวดที่สามไม่เข้าครับ
งวดที่สามพลาดเนาะ
ครับผม
อืมบ่เป็นหยังแนวมันออกตัวเก่า
ครับ
ครับ
กะว่าจะไปเตรียมซื้อชุดซื้ออะไรไว้ให้ครับข้าวของเตรียมจะเอาไปถวายให้เขาอะครับ
ครับ ครับผม
ก็เลยก็เลยไม่ได้
ครับเอาไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เพราะว่ามันก็พลาดเนาะ
ครับผม
มีเขาไม่รุดธรรมดาล่ะครับ เอฟ ซี เนาะงวดสำคัญนั้นทุ่มยางหนักว่าซั่นน่ะหน่วยว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขาลอยเบิดแล้วว่ะ กำลังเลิกงานครับท่านผู้ชมเนาะงานเพิ่นก็ยังออกอยู่มาหน้างานคือเก่าครับมาบอกเลขเลยบ่ครับน้าหนุ่ย
มาเขย่าขาบอกเลขเลยครับ
ตัวไหนครับสองตัวถึงสามตัวบ่ครับสอง
สามตัวครับผม
สามตัว
ครับ
เอาไป
หนึ่งเลขหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์
ครับผม
นะครับตัวหนึ่งสี่
มาเขย่าขาบอกเอาไปแทงงวดนี้จะได้มีเงินไปซื้อชุดให้ซื้อข้าวของให้นะครับ
ครับ
เตรียมอยากกินอาหารหวานคาวนะครับ
โอ้เพิ่นอยากได้อาหารหวานข้าวเนาะ
ครับผม
เป็นพวกน้ำแดงอันนั้นอันนี้แน่นี่เนาะ
ครับ
ครับ เพราะว่างวดก่อนนี่ก็เขามาสองงวดซ้อนก็บ่ได้ไปถวายเพราะว่า เฮาซื้อบ่หลายเนาะ
ยัง ครับผมยังยังถูกไม่ค่อยเต็มที่
มันมันออกมันออกบางๆกลับๆกันจักหน่อย
ครับผม
หนึ่งสี่ศูนย์เลขสองตัวครับบัด
เลขสองตัวก็ แทงสี่ศูนย์เนี่ยครับ
โอ้ตัดเลนเนาะ
ครับผมตัดเล่นเอาครับ
อืมตัดเลนเอาครับ
ครับผม
เป็นตัวเลขสามตัวหางเดียว
ครับ ครับไม่ได้ไม่ได้บอกมากครับ
ครับ
บอกแค่สามตัว
มาแบบนาเละบ่ครับ
ไม่ครับมาแบบหน้าสวยเลยครับ
โอ้หน้าสวยเนาะอืม
ครับผม มาเต็มสูตรเลยแต่งชุดสีเหลืองอ๋อยเลย
ครับผมครับผมมาแบบสีเหลืองเลยเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยแต่ก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่าไปส่องเบิ่งต้นกล้วยให้แน่ว่าซั่นครับพาไปถูเอาอีกแน่ว่าซั่นก็มี เอฟ ซี ถืองวดกันก่อนนี่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลข อยู่ต้นกล้วยเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบาแอมมาทงนี่กับทีมงานนี่ก็สิพาไป เบิ่งที่ต้นกล้วยอีกครั้งหนึงสิไปตอนกลางคืนเนาะครับเนาะมันจังขังเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
เดี๋ยวใกล้ๆ
ครับไปครับน้าหน่อยนี่ล่ะ
ครับใกล้ๆหวยออกเดี๋ยวไปหาอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม ครับผมได้ครับผมได้ครับมีอีหยังอีกครับน้าหน่อยเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ก็ไม่ค่อยฝันนะครับ ก็
พี่อ้ายเนี่ยมาหาบ่ผีพี่โบ้เหรอมาหาบ่
ไม่ไม่มาครับช่วงนี้
ไม่มาผีพ่อ
ครับไม่ไม่มาเลยไม่ไม่มาเหมือนกันครับ
อืมไม่มาเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็มาก็ไม่ค่อยถูกเลขเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็เลยไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ครับ
มาหามาหาแต่ผีผีแม่ตานีครับผม
ตอนนี้ อืม
มาบอกไหม
แนวน้าหนุ่ยคนโสดนี่แหละครับ เอฟ ซี เนาะคนบ่มีเมียบ่เคยแต่งงานจักเทื่อครับนี่คนบ่เคยแต่งงานจักเทื่อ ไปดึงใบตองกล้วยมามาห่อหมกว่าซั่นผีตานีนำมาหาทันที อาจจะถูกชะตากับน้าหนุ่ยก็เป็นได้เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมน้าหนุ่ยครับมีหยังอีกครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดใกล้ๆหวยออกเดี๋ยวจะพาไปหาอีกทีหนึ่งครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ
ครับผม
เอฟ ซี เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับรวยๆครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับเอฟซีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะน้าหนุ่ย
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะค่ะเนาะหนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งน้าหนุ่ยนี่เพิ่นก็มีเรื่องราวความฝันเนาะค่ะเนาะว่าผีตานีค่ะท่านผู้ชมผีตานีมาดึงขาค่ะ ดึงขาบอกเลขสามโตเน้นๆเลยค่ะหนึ่งสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะใส่สุดสีเหลืองค่ะท่านผู้ชม ใส่สุดสีเหลืองมาดึงขาน้าหนุ่ยค่ะน้าหนุ่ยนี่แต่ก่อนนั่นน่ะเพิ่นบอกเลขถูกสองงวดซ้อนแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมกะผีตานีนี่ล่ะค่ะมาดึงขาบอกเลขค่ะ เพราะว่าน้าหนุ่ยนี่เพิ่นก็เป็นชายโสดเนาะค่ะเนาะก่อนหน้านั้นเพิ่นได้ไปเอาใบตองกล้วยค่ะสิมาหมกค่ะ มาหมกแนวอันอาหารการกินนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ตกแลงมาค่ะ มาฝันเห็นผีตานีเนาะค่ะเนาะมาบอกเลขค่ะ มาในงวดนี้ก็ฝันแบบเก่าอีกล่ะค่ะ บอกเลขสามโตวเน้นๆเลยค่ะหนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกาสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคมันๆกับตัวเลขของน้าหนุ่ยค่ะกาขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเด้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะ โชคดีกับตัวเลขของน้าหนุ่ยค่ะหนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ